สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะลาวพัฒนาบวกห้าร้อยค่ะมือนี้ของอาจารย์มีน้อยเนาะค่ะเนาะลาวพัฒนาบวกฮานอยวันที่สามค่ะเดือนพฤษภาของอาจารย์มีน้อยเนาะค่ะเด่นหนึ่งหกสี่เด่นหนึ่งหกสี่ค่ะ แล้วก็หนึ่งหกหนึ่งสี่ค่ะหกสี่เจ็ดหกเจ็ดสี่เจ็ดหนึ่งค่ะหนึ่งหกสี่เจ็ดสี่หนึ่งค่ะพี่น้องของอาจารย์มีหน่อยค่ะ ค่ะ เห็นชัดอยู่เนาะค่ะเนาะของอาจารย์มีน้อย มาไล่น้ำใจ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอีสานแอ๊บแบ๊วในเด้อค่ะพี่น้องฝากมาสุขุสุขคนนั่นล่ะค่ะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ